นี่คุณรักลูกแม่จริงๆหรอ
จริงสิครับ วันนี้ผมจะมาทาบทามไว้ก่อน ถ้าแม่ผมหายป่วยเมื่อไหร่อ่ะจะให้รีบมาขอทันทีเลยครับ
ไหมรักพี่นนท์ค่ะแม่ ไหมจะแต่งงานกับพี่นนท์ค่ะ
มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอไหม แม่ว่าดูใจกันไปก่อนดีกว่าไหมลูก
แม่คะ ไหมตัดสินใจแล้วค่ะแม่ แม่ห้ามไหมไม่ได้หรอก ไหมจะแต่งงานกับพี่นนท์ค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยพี่นนท์จะย้ายมาอยู่กับเราที่บ้านนะคะ
มันไม่มากไปหน่อยเหรอไหม ยังไม่ได้แต่งงานกัน ชาวบ้านชาวช่องเขาจะนินทาได้นะลูก
ไหมไม่สนใจหรอกแม่ ไม่ได้ขอใครเขากินนี่
นี่แม่เตือนไหมไม่ได้เลยใช่ไหม
ไหมโตแล้วนะแม่ ถ้าไหมจะมีผัวสักคนอ่ะ ไหมขอเลือกเองได้ไหม นี่ถ้าแม่รู้นะว่าพี่นนท์น่ะจะซื้อบ้านเป็นเรือนหอของเราอ่ะ แม่ต้องชอบพี่นนท์มากขึ้นแน่ๆเลยค่ะ พี่นนท์คะ
ครับ
ไปดีกว่า
จริงเหรอเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออร้านเปิดหรือยังครับ
อ๋อ เปิดแล้วค่ะ จะรับอะไรดีคะ
ผมจะสั่งข้าวกล่องให้ลูกน้องอะครับ ที่นี่รับทำข้าวกล่องใช่ไหมครับ
รับค่ะ แล้วสั่งเยอะไหมคะ เดี๋ยวไหมจะได้เผื่อเวลาทำ
ชื่อใหม่เหรอครับ ชื่อน่ารักจังเลยนะครับ
ค่ะ แล้วตกลงจะสั่งกี่กล่องล่ะคะ
ใครเหรอไหม ลูกค้าเหรอ
ใช่จ้ะแม่ ลูกค้ามาสั่งข้าวน่ะ แต่ตอนเที่ยงเขาจะมารับ
แล้วทำไมต้องยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วย
เปล่าอ่ะแม่ เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวก่อนนะ
ไปเถอะ มีอะไรให้แม่ช่วยก็บอกนะ ดูท่าทางแปลกๆนะลูกคนนี้
เฮ้ย คุณนั่นเองอ่ะ
ปิดร้านแล้วเหรอครับ เออ ผมชื่อนนท์นะครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ กับข้าวไม่อร่อยหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับ ลูกน้องผมเนี่ยโหเอ่ยปากชมกันใหญ่เลยนะครับ ว่ากับข้าวร้านเนี้ยอร่อยมาก สั่งทุกวันเลยได้ไหมครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ผมมาคุมงานก่อสร้างแถวนี้พอดีอ่ะถ้างั้นผมขออนุญาตสั่งกับข้าวร้านนี้ทุกวันเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
เออ ถ้างั้น ผมขอเบอร์ไว้ด้วยได้ไหมครับ เผื่อมีอะไรจะเพิ่มเติม
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารับข้าวตอนเที่ยงนะครับ
โอเคค่ะ
ใหม่ไม่กลับไม่ได้หรอครับ
<laughs> ไม่ได้หรอกพี่นนท์นี่ก็จะมืดค่ำแล้วเดี๋ยวแม่ว่าเอาอะ
โอ้นนท์ยังไม่หายคิดถึงใหม่เลยนะ นะอยู่ต่ออีกคืนนึงนะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่รู้เข้าเนี่ยเอาตายเลยนะ
ใหม่ก็บอกแม่ไปสิครับว่าไหมอยู่กับลูกเขยของแม่
แต่มันพูดเล่นไปได้นะพี่นนท์เนี่ย
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆถ้าพี่คุมงานก่อสร้างเสร็จอะนะพี่จะให้แม่พี่อะ ไปสู่ขอใหม่เลยเอ้า
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ พี่นนท์น่ะรักใหม่จริงๆนะ รู้หรือเปล่า
ไหม ไปไหนมา ช่วงนี้หายไปทุกเย็นเลยนะ
คือ ใหม่ไปหาเพื่อนนะแม่
เพื่อนที่ไหน อย่าบอกนะว่าลูกค้าผู้ชายคนนั้นน่ะ
ใหม่ก็แค่คุยคุยอะแม่
แม่จะเตือนไว้นะ เราเป็นผู้หญิงควรรู้จักห่วงเนื้อห่วงตัวไม่ใช่ปล่อยกายปล่อยใจไปกับใครง่ายๆ
แม่ ใหม่โตแล้วนะใหม่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีอะแม่ปล่อยปล่อยใหม่ไปบ้างก็ได้
แม่เตือนพ่อแม่ห่วงนะไหม ไหมรู้จักเขาดีแล้วเหรอเขาเป็นคนดีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
แม่เองก็ไม่ได้รู้จักเขาแม่จะรู้ได้ไงว่าเขาดีหรือไม่ดีอ่ะ ไม่รู้แหละไม่อยากจะเถียงกับแม่แล้ว เอาเป็นว่าชีวิตเนี้ยเป็นของไหมไหมขอเลือกเส้นทางชีวิตของไหมเองก็แล้วกันนะ พี่นนท์ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ
เออเออนี่ฟางน้องสาวพี่นนท์เอง
สวัสดีค่ะพี่ไหม
จ้ะ แล้ว เป็นน้องสาวนนท์อะมาหานนท์มีอะไรหรือเปล่า
คือแม่ของพี่ป่วยอะ ฟางเขาก็เลย จะมาเอาเงินไปรักษาแม่ แต่เงินของพี่อะยังไม่ออกเลยสิ พี่นี่เครียดเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นพี่นนท์เอาเงินเก็บไหมไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรไหมพี่เกรงใจไหม
แต่พรุ่งนี้แม่ต้องผ่าตัดนะพี่นนท์
ให้ไหมช่วยนะคะพี่นนท์
ถ้าอย่างนั้น พี่ยืมเงินไหมก่อนละกันเงินพี่ออกเมื่อไหร่พี่จะรีบคืนให้ไหมนะ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่นนท์เนี่ยส่งเลขบัญชีมาให้ใหม่นะคะไหมโอนเงินให้
พี่ขอบคุณไหมมากนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ไหม
จ้ะ แม่คะ นี่พี่นนท์แฟนใหม่ค่ะ
สวัสดีครับแม่ ผมจะมาคุยกับแม่เรื่องขอน้องไหมแต่งงานนะครับ
นี่คุณรักลูกแม่จริงๆหรอ
จริงสิครับ วันนี้ผมจะมาทาบทามไว้ก่อนถ้าแม่ผมหายป่วยเมื่อไหร่อ่ะจะให้รีบมาขอทันทีเลยครับ
ไหมรักพี่นนท์ค่ะแม่ ไหมจะแต่งงานกับพี่นนท์ค่ะ
มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอไหม แม่ว่าดูใจกันไปก่อนดีกว่าไหมลูก
แม่คะ ไหมตัดสินใจแล้วค่ะแม่ แม่ห้ามไหมไม่ได้หรอก ไหมจะแต่งงานกับพี่นนท์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ พี่นนท์จะย้ายมาอยู่กับเราที่บ้านนะคะ
มันไม่มากไปหน่อยเหรอไหม ยังไม่ได้แต่งงานกันชาวบ้านชาวช่องเขาจะนินทาได้นะลูก
ไหมไม่สนใจหรอกแม่ ไม่ได้ขอใครเขากินนี่
นี่แม่เตือนไหมไม่ได้เลยใช่ไหม
ไหมโตแล้วนะแม่ ถ้าไหมจะมีผัวสักคนอ่ะ ไหมขอเลือกเองได้ไหม ไปพี่นนท์ไปห้องไหมกัน
ยังไม่ทันไรก็หลงผัวจนไม่เห็นหัวแม่แล้วเหรอไหมเอ้ย
ไหมครับ คือ นนท์ว่าจะซื้อบ้านนะเอามาทำเรือนหอของเราไหมว่าไงครับ
ก็ดีสิคะ พี่นนท์ดูไว้แถวไหนเหรอ
แถวบ้านนนท์นะครับ นนท์เห็นเขาปิดประกาศไว้ แต่นนท์ยังไม่มีเงินดาวน์เลยอะไหม ไหมพอช่วยได้ไหม
แล้วมันยังต้องใช้อีกเท่าไหร่เหรอคะ
สามแสนครับ
ได้สิคะ เดี๋ยวไหมจัดการให้ จะได้เสร็จทันงานแต่งของเราด้วย นี่ถ้าแม่รู้นะว่าพี่นนท์น่ะจะซื้อบ้านเป็นเรือนหอของเราอ่ะ แม่ต้องชอบพี่นนท์มากขึ้นแน่ๆเลยค่ะ
ครับพรุ่งนี้นนท์จะไปทำเรื่องให้เรียบร้อยตั้งแต่เช้าเลย
<laughs> ค่ะ
อืมน่ารักจังเลยนะ
พี่นนท์คะ
ครับ
ไปดีกว่า
จริงเหรอเนี่ย
พี่นนท์ แม่
เป็นอะไรอะไหมเดินไปเดินมาไม่หยุดเลย
ก็พี่นนท์นะสิแม่ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอะโทรไปก็ไม่รับนะไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วนนท์ไปไหนได้บอกไว้ไหม
ก็บอกว่าจะทำธุระเรื่องซื้อบ้านไงแม่
บ้านอะไร
ก็เรือนหอของเราอะ
เรือนหอ
แม่อย่าเพิ่งถามอะไรได้ไหมเดี๋ยวแม่ขอไปดูพี่นนท์ที่บ้านพักก่อนละกัน
งั้นเดี๋ยวแม่ไปด้วย
นนท์ นนท์คะนนท์ นนท์กลับมาหรือยังคะนนท์
มาหานนท์เหรอครับ
ใช่ค่ะ นนท์กลับมาหรือยังเหรอคะ
อืม นนท์เขาเก็บของไปแล้วนี่ครับ เมื่อช่วงบ่ายๆเนี่ยผมเห็นเมียเขาขับรถมารับครับ
เมีย ใหม่นี่ไงคะเมียนนท์
ไม่ใช่นะครับ ผมเห็นนนท์เขาเรียกชื่อฟางอะครับ
ฟางเหรอ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ
เออเออนี่ฟางน้องสาวพี่นนท์เอง
ก็ แปลว่าเขาสองคนเป็นผัวเมียกันเหรอ
ใช่ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ใครเหรอไหม ใครเป็นเมียใครอ่ะ
แม่ ไอพี่นนท์อะแม่ ไอพี่นนท์มันหลอกไหมอะมันบอกว่าคนชื่อฟางเป็นน้องสาวมันอะแม่
แม่เตือนไหมแล้วใช่ไหมว่าอย่าเชื่อใจใครง่ายๆไหมก็ไม่ฟังแม่
แม่จะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมานี่ก็เสียทั้งตัวเสียทั้งเงินแล้วเนี่ย
อะไรนะ นี่อย่าบอกนะว่าไหมเอาเงินให้มันไปด้วยอ่ะ
แม่ แล้วคราวนี้ใหม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะ อายชาวบ้านเขาไปหมดแล้วเนี่ย
ไหมเอ้ย คำบอกคำสอนของแม่น่ะมันศักดิ์สิทธิ์นะลูกเวลาแม่เตือนแม่สอนไหมก็ต้องฟังนะลูก
แม่หนูขอโทษแม่ทำยังไงดีอะ